เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของตัว Mozzie เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องไล่ยุงไฟฟ้านะคะ พอเราแกะกล่องมาปุ๊บ เราจะมีอะไหล่ตัวนี้ให้ 2 ขวดนะคะ 2 ขวดในกล่องด้วยกันก็คือตามนี้เลย 2 ขวดนี้แล้วก็เครื่องไฟฟ้า 1 เครื่องนะคะ แล้ววิธีการใช้งานมาดูกันเลย เปิดฝาตัวนี้ออกนะคะ แล้วเสียบเข้าไปกับตัวหัวนี้ แล้วเสียบกับปลั๊กที่คุณแม่มีไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน สามารถปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ ปรับเสร็จปุ๊บ กดเปิด ให้ไปเจอปุ่มแดงๆนะคะ กดลงไปเลย เสียบไว้ประมาณไม่นานค่ะ จะมีหอมระเหยออกมา ซึ่งหอมระเหยตัวนี้จะเป็นหอมระเหยที่สกัดจากธรรมชาติ 6 ชนิดนะคะ หลังจากที่เราไม่ใช้แล้ว กดปิดนะคะ แล้วชักปลั๊กออก